ผิวกายเรืองแสงดั่งเถ้าถ่านจากกองไฟพิธี ผ้าคลุมของเขาปลิวไหวตามจังหวะแรงลมที่เหมือนจะออกมาจากโลกวิญญาณ ตำนานผีปะกำ ในผืนป่าลึกของชนเผ่าโบราณ มีตำนานกล่าวถึงผีปะกำ วิญญาณผู้เฝ้าพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวพันกับสัตว์ใหญ่ โดยเฉพาะช้างป่า เขาถูกยกย่องว่าเป็นผู้พิทักษ์แห่งคำสาบานระหว่างคนและสัตว์ ค่ำคืนหนึ่ง หากลมป่าพัดเสียงคล้ายงาเสียดกันเบาๆ นั่นคือสัญญาณว่าผีปะกำกำลังเคลื่อนไหว ร่างของเขาปรากฏเป็นชายสูงโปร่ง ผิวกายเรืองแสงดั่งเถ้าถ่านจากกองไฟพิธี ผ้าคลุมของเขาปลิวไหวตามจังหวะแรงลมที่เหมือนจะออกมาจากโลกวิญญาณ รอบตัวมีเงาของช้างป่าโปร่งแสงเดินวนอย่างสงบ ผีปะกำจะคอยปกป้องผู้ที่เคารพสัตว์และธรรมชาติ เขาชอบนำทางพรานที่สำนึกผิดให้พ้นภัย แต่สำหรับผู้ที่คิดล่าเพื่อความโลภ เสียงงาเสียดกันจะดังขึ้นรุนแรงจนทำให้ต้นไม้รอบด้านสั่นสะเทือน ก่อนร่างเงาของช้างวิญญาณจะโอบล้อมผู้บุกรุกไว้ในวงแหวนแห่งคำเตือน จนวันนี้ยังมีผู้ได้ยินเสียงลมประหลาดในคืนฝนพรำ ชาวเผ่าบอกว่านั่นคือผีปะกำกำลังเดินตรวจป่า เฝ้ารักษาสมดุลระหว่างมนุษย์และวิญญาณสัตว์อย่างเงียบงัน
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ @789steps เขาเพิ่มให้อีก 50% แต่ไม่เกิน 300 รีบเลยตอนนี้